มาพบกับทีมแรกของเราเลยดีกว่า ทีมสุวรรณดี มาพบกับทีมโอป้า นี่มั่นใจไหมที่ชนะสุวรรณดีเขาได้
มั่นใจไม่มั่นใจ ดูจากหน้าก็แล้วกัน ถ้าเป็นฉันยืนอยู่ตรงนั้นนะบอกแท็กซี่กลับบ้านไปแล้วนะเนี่ย
แม่ขาพูดอะไรให้เกียรติคนตายด้วยนะคะ
เมียผมมาแค่เพิ่งตายแต่คุณตายมานานแล้วเลยอืดขนาดนั้น
โอ๊ยพรุ่งนี้ไปฉีดโบกันดีกว่าวะ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากวันนี้
หัวร้อนตีนกาขึ้นหมดแล้ว
อ่า
บอกแล้วไงมันเป็นการแสดง
อ่า เดี๋ยวพอนะ